ตั๊กศิริพรเผยสภาพนุ้ยเชิญยิ้มหลังเห็นบิลค่าไฟ สำหรับคู่ของนักร้องเสียงดีตั๊กศิริพรและนักแสดงตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้มเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความน่ารักออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลยค่ะแม้ว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตมาด้วยกันหลายปีแล้วแต่ความหวานก็ไม่มีลดน้อยลงไปเลยค่ะ โดยแฟนคลับมักจะได้เห็นความน่ารักของตั๊กกับนุ้ยผ่านทาง ไอ จี ของทั้งคู่แต่ละโมเมนต์ทำเอาคนโสดตายเรียบเลยค่ะ ล่าสุดตั๊กก็ได้ออกมาเผยสภาพของสามีสุดที่รักหลังจากที่ได้เห็นบิลค่าไฟในเดือนนี้งานนี้ทำเอาตั๊กถึงกับสงสารเลยโดยนุ้ยได้ทาแป้งขาวไปทั้งตัวซึ่งในมือก็ถือบิลค่าไฟไว้พอซูมดูแล้วก็หลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ โดยตั๊กโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นผัวกูเจอบิลค่าไฟแม่งบ้าไปเลยโถเมธาเมธากลับมานะ โอ้ยเอ็นดูเจอบิลค่าไฟเข้าไปถึงกับเศร้าใจเลยทีเดียวค่ะงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนอกจากนี้มีอีกหลายคนยังเข้ามาบ่นอีกว่าที่บ้านของตัวเองค่าไฟก็ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเหมือนกันคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าเป็นหมื่นเลยเหรอแม่ที่บ้านก็ขึ้นเท่าตัวนะแม่ดูหน้าคุณเมธาจิเมื่อคืนไลฟ์สดร้องเพลง ติ๊กต็อก ให้ฟังอยู่ดูสดชื่นดีค่ะเจอบิลค่าไฟหน้าเปลี่ยนเลยฮ่าฮ่าฮ่าโหยเป็นหมื่น ซึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวสารจะเห็นว่าช่วงนี้มีทั้งคนในวงการและชาวเน็ตอีกหลายๆคนที่บ่นเรื่องค่าไฟสู้ๆนะคะทุกคน